มาพรีวิวซีรีส์เดือนพฤษภาคมกันจ้า เดือนนี้ก็ยังคงเป็นอีกเดือนหนึ่งนะคะ ที่มีซีรีส์หลากหลายแนวมากเลย ทั้งแนวย้อนยุคดราม่า แนวโรแมนติกแอคชั่น และก็แนวสืบสวนค่ะ ซึ่งมีนักแสดงที่เรารอคอย comeback กันมาเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นพักโบกอม อีแจอุก คิมดามี แล้วก็มีทั้งซีรีส์เกาหลี แล้วก็วาไรตี้รวมอัจฉริยะมาเล่นเกมที่ติ่งรอคอยด้วยนะคะ จะบอกว่าเดือนนี้มีซีรีส์ใน Netflix เยอะมากเลยค่ะ จะมีเรื่องไหนน่าดูกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยซีรีส์ที่ติ่งรอคอยมากที่สุดในเดือนนี้เลยค่ะ เป็นแนวโรแมนติกแอคชั่นดราม่า เมื่อเด็กชายทายาทพ่อค้าที่มีอำนาจมากที่สุดในยุคโชซอนได้หายตัวไปในป่าใหญ่อย่างปริศนา แต่จู่ๆวันหนึ่งเขาก็กลับมาอีกครั้งด้วยลูกผู้ชายเย็นชา และมีทักษะการต่อสู้ขั้นเทพ ได้อีแจอุกมาคู่กับโจโบอากับเรื่อง Dear Hongrang เล่าเรื่องราวของฮงรัง เขาเป็นเด็กชายสดใสจิตใจดี และเป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของพ่อค้าที่มีอำนาจมากที่สุดในโชซอนค่ะ อยู่มาวันหนึ่งเขาได้หายตัวไปอย่างปริศนาในป่าใหญ่ ครอบครัวของเขาก็ออกตามหาอย่างหนักเลย แต่ก็ไม่มีใครเจอเขาเลยค่ะ จนครอบครัวหมดหวังแล้วนะ เลยไปรับเลี้ยงเด็กผู้ชายอีกคนหนึ่ง เพื่อหวังให้เขามาแทนที่ฮงรังที่หายตัวไป แต่แจอีเธอเป็นพี่สาวของฮงรังค่ะ เธอไม่เคยหมดหวังเลยนะ เธอยังคงออกตามหาน้องชายด้วยตัวเองมาโดยตลอด จนเวลาผ่านไปนานหลายปี ก็มีหนุ่มหล่อปรากฏตัวขึ้นมา โดยอ้างว่าตัวเขาคือฮงรังเด็กผู้ชายที่หายตัวไปค่ะ ซึ่งด้วยภาพลักษณ์ผู้ชายเย็นชาพูดน้อย และมีทักษะการต่อสู้ขั้นเทพทำให้แจอีนางไม่เชื่อค่ะ เธอจึงตั้งใจจะจับผิดเขาให้ได้ และเรื่องราวของพวกเขาจะเป็นยังไง เขาจะใช่ฮงรังที่หายตัวไปหรือเปล่าก็ต้องรอดูไปด้วยกันค่ะ บอกเลยค่ะว่าตอนเห็น teaser เนี่ยติ่งเนี่ยกรี๊ดมากเลยค่ะทุกคน คืออีแจอุกในลุคย้อนยุคถือดาบเนี่ยมันดีมันถูกต้องที่สุดเลย เอาจริงติ่งยังลบภาพจำจากบทจางอุกจาก Alchemy of Souls ไม่ได้เลยนะคะ พอเห็นเขากลับมาเล่นบทย้อนยุคที่ต่อสู้เก่งก็คือรอคอยมากเลย เอาตรงๆอ่ะติ่งแอบคาดหวังนะคะว่ามันจะสนุกเพราะว่าพล็อตเรื่องดูดีเลยนะ แต่ที่ติ่งสงสัยเลยก็คือ part love line ค่ะ เพราะว่านางเอกอ่ะแทนตัวเองว่าเป็นพี่สาวมาตลอด คือถ้าสมมติว่าสองคนนี้เขาเป็นพี่น้องสายเลือดเดียวกันจริงๆอ่ะมันรักกันไม่ได้นะ และยิ่งมีจองการำค่ะ ที่มารับบทเป็นลูกบุญธรรมที่เขาเองแอบรักนางเอกด้วย ก็ยิ่งเริ่มสงสัยค่ะว่า เอ๊ะ เรื่องนี้ love line จะเป็นรักสามเศร้าหรือเปล่า ยังไงก็รอไปเฉลยในซีรีส์กันนะคะ on air สิบหก พฤษภาคมนี้ ซับไทยทาง Netflix ต่อมากับซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้สืบสวนที่พระนางต่างเป็นนักกีฬาระดับเหรียญทองโอลิมปิกค่ะ เมื่อเหล่าฮีโร่ดีกรีนักกีฬาเหรียญทองโอลิมปิกทีมชาติเกาหลีใต้ แต่วันหนึ่งเกิดเหตุการณ์บางอย่างทำให้พวกเขาต้องเลิกเล่นกีฬาที่ตัวเองถนัดไป แล้วผันตัวมาเป็นตำรวจแทน ซึ่งพวกเขาก็ไม่ใช่แค่ตำรวจธรรมดาธรรมดานะคะ แต่พวกเขายังงัด skill นักกีฬาโอลิมปิกมาต่อสู้กับองค์กรอาชญากรรมระดับประเทศด้วย ได้พักโบกอมมาคู่กับคิมโซยอนกับเรื่อง Good Boy เล่าเรื่องราวของยุนดงจู เขาเป็นนักมวยทีมชาติเกาหลีใต้ที่เก็บตัวอยู่ในแคมป์นักกีฬาค่ะ ทำให้วันหนึ่งเขาได้บังเอิญเจอกับจีฮันนา เธอเป็นอัจฉริยะนักแม่นปืนที่โด่งดังมาตั้งแต่สมัยมัธยม เขาเองแอบปลื้มเธอมานาน และคอยสังเกตจีฮันนามาโดยตลอด ในช่วงโอลิมปิกเนี่ยทั้งคู่ทำผลงานได้ดีเลยค่ะ จนสามารถคว้าเหรียญทองให้กับประเทศเกาหลีใต้ได้ แต่ในตอนที่พวกเขากำลังรุ่งสุดๆเลย ต่างคนต่างเจอปัญหาส่วนตัวบางอย่างที่ทำให้ต้องวางมือจากการเป็นนักกีฬาไป แล้วผันตัวมาเป็นตำรวจแทน นอกจากพวกเขาสองคนแล้วยังมีนักกีฬาดีกรีเหรียญโอลิมปิกอีกสามคนค่ะ ที่ผันตัวมาเป็นตำรวจอยู่ในกรมเดียวกันด้วย พวกเขาจึงรวมตัวทีมนักกีฬาโอลิมปิก เพื่อต่อสู้กับองค์กรอาชญากรรมใหญ่ระดับประเทศ โดยใช้ skill นักกีฬาเข้าต่อสู้ค่ะ และเรื่องราวของเหล่าฮีโร่นักกีฬาโอลิมปิกจะเป็นยังไงก็รอดูด้วยกัน เรื่องนี้ดูจากโปสเตอร์อาจจะรู้สึกเฉยๆนะคะ ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมาก ก็เป็นสไตล์แบบเอ๊ะเหมือนซีรีส์สร้างแรงบันดาลใจนักกีฬาธรรมดาหรือเปล่า แต่พอติ่งได้ดู teaser เท่านั้นแหละค่ะทุกคน อยากดูมากเลย คือพักโบกอม comeback รอบเนี้ยเป็นนักมวยที่แสนจะเท่ค่ะ รอบนี้ก็คือดูดุดันมากเลยนะคะ ติ่งเองอ่ะไม่เคยเห็นพักโบกอมในลุคแอคชั่นมาก่อนเลย บอกเลยว่าเคยดูแต่บทดราม่าค่ะ พอเขาพลิก character มาเป็นบทผู้ชายแบบน่ารักน่ารักสดใสและต่อสู้เก่งก็คือน่าดูมากนะ ติ่งไปตามอ่านข่าวที่เกาหลีมาค่ะ เขาบอกว่าตอนพักโบกอมเล่นเรื่องเนี้ยมีฉากแอคชั่นเยอะมากทำให้เขาบาดเจ็บระหว่างการถ่ายทำด้วย แต่พักโบกอมก็ไม่ท้อเลยนะคะ ติ่งก็เลยแบบเออเอ็นดูมากเลยอ่ะเอ็นดูความพยายามของพักโบกอมค่ะ ยังไงก็จะรอดูแน่นอนนะคะ บวกกับได้น้องคิมโซยอนมาเล่นด้วย น้องมารับบทเป็นนักแม่นปืนค่ะ แล้วก็โตเป็นสาวสวยด้วยนะคะ ตอนฉากเล็งปืนเข้าเป้าก็คืออย่างเท่เลยค่ะทุกคน คือเอวจังหวะองศาที่ยิงอ่ะมันเหมือนนักกีฬาจริงๆมากๆนะคะ และจากใน teaser จะเห็นว่าไม่ได้มีแค่ฉากแอคชั่นดราม่าค่ะ แต่มี love line ที่น่าลุ้นด้วย เพราะในเรื่องอ่ะน้องคิมโซยอนเป็นแฟนเก่ากับพี่นักกีฬาฟันดาบค่ะ อีซึงอีโอป้านะคะ ติ่งว่ายังไงเห็นแววรักสามเศร้ามาแน่เลย แล้วก็แอบเห็นซีนน่ารักน่ารักที่นางเอกนั่งอยู่บนเบาะเดียวกับพักโบกอมค่ะ แล้วพักโบกอมก็คือกดเบาะขึ้นแล้วพระนางหน้าใกล้กันนิดนึง ติ่งแบบ เคมีสองคนนี้ดูดีนะ part นักกีฬาติ่งว่าเขาน่าจะเล่าได้สนุกนะคะ แล้วถ้าแบบมาในช่วงโอลิมปิกอ่ะเราคงจะแบบอินมากกว่านี้นะคะ แต่ไม่เป็นไรติ่งว่าเขาน่าจะบิวอัพทำให้เราอินเรื่องนักกีฬาสร้างแรงบันดาลใจได้ดีเลย เป็นอีกเรื่องนึงเลยที่ติ่งคาดหวังมากๆในปีนี้นะคะ ตามไปดูด้วยกันค่ะ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ที่ Prime มีซับไทยแน่นอนนะคะ แต่พากย์ไทยติ่งเห็นจาก teaser มีพากย์ไทยก็คาดว่าจะมีพากย์ไทยด้วยค่ะต่อมากับซีรีส์แนวสืบสวนระทึกขวัญที่นางเอกโดนตำรวจสงสัยว่าเป็นฆาตกรต่อเนื่องค่ะ เมื่อเด็กสาวที่เป็นพยานเพียงคนเดียวในเหตุการณ์ฆาตกรรมระทึกขวัญกลับเจอชิ้นส่วนบางอย่างที่คนร้ายตั้งใจทิ้งไว้ให้เธอ เธอเติบโตจนได้เป็น profiler เพื่อตามจับฆาตกรที่ฆ่าคนในครอบครัว แต่ด้านมีตำรวจคนหนึ่งมาตามจับผิดเธอเพราะคิดว่าเธอคือฆาตกรต่อเนื่องเองซะงั้นค่ะ ได้คิมดามีมาเล่นกับพี่ซอนซอกกูกับเรื่อง Nine Puzzles
만에 다시 시작돼.
เล่าเรื่องราวของยุนอินนา เด็กสาวที่เป็นพยานและผู้ต้องสงสัยเพียงคนเดียวในคดีฆาตกรรมคนในครอบครัวของตัวเอง ก่อนพบศพเธอเจอชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ปริศนาที่คนร้ายตั้งใจทิ้งไว้ให้ แต่เธอไม่ได้ส่งหลักฐานชิ้นนี้ให้ตำรวจ แต่กลับเก็บชิ้นส่วนนี้ไว้เอง ผ่านไปนานหลายปีอีนาเติบโตมาเป็น profiler ตัวท็อปที่ทั้งฉลาดมีทักษะในการสืบสวนและช่างสังเกต เธอมีความจำที่ยอดเยี่ยมและสัญชาตญาณที่แม่นยำจนสามารถทำนายวิธีการของคนร้ายได้ยังกับว่าเธอเองเป็นคนร้ายซะเองค่ะ แต่มันแม่นยำมากจนทำให้ตำรวจคนหนึ่งไม่ได้เชื่อใจเธอ และคิดมาตลอดว่าเธอนั่นแหละที่เป็นฆาตกร จนต่อมาดันมีเหตุฆาตกรรมปริศนาเกิดขึ้นอีกครั้ง พร้อมทั้งมีจิ๊กซอว์ปริศนาเพิ่มขึ้นมาอีกตัวค่ะ ทั้งคู่เลยต้องร่วมมือกันสืบสวนคดีฆาตกรรมต่อเนื่องนี้ไปด้วยกัน เรื่องนี้ติ่งปักหมุดรอคอยตั้งแต่เปิด line up นักแสดงเลย ออกตัวก่อนนะว่าติ่งมีโอกาสได้เจอคิมดามีและพี่ซอนซอกกูตัวจริงค่ะ ตอนที่ดิสนีย์เขาประกาศ line up ซีรีส์แล้วตอนนั้นก็คือโดนคิมดามีตกหนักมาก เพราะว่าตัวจริงน่ารักมากเลยค่ะทุกคนขาวออร่ามากก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยรอคอยเรื่องนี้สุดๆเลยค่ะ แถมพล็อตเรื่องก็น่าสนใจนะคะ ที่คนที่โดนต้องสงสัยว่าเป็นฆาตกรต้องร่วมมือสืบคดีกับตำรวจ ปูมาขนาดนี้แล้วมันจะมีพลิกล็อกหักมุมอะไรหรือเปล่า รอดูพร้อมกัน ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม จะปล่อย หก ตอนแรก พูดต่อไปปล่อยอีก สาม ตอน และอีก สอง ตอนสุดท้ายในวันที่ สี่ มิถุนายน มีทั้งหมด สิบเอ็ด ตอนจบค่ะ ซับไทยรอดูได้ที่ Disney Plus Hotstar ต่อมากับซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้เมื่อแฝดสาวที่หน้าตาเหมือนกันเป๊ะๆอย่างกับแกะ แต่นิสัยพวกเขากลับต่างกันสุดขั้วจนวันหนึ่งมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้พวกเธอต้องสลับตัวกันค่ะ แล้วด้านมีเรื่องราวความรักเข้ามาในจังหวะนั้นพอดีได้พักโบยองมาคู่กับจินยองก็อตเซเว่นกับเรื่อง Our Unwritten Seoul เล่าเรื่องราวของแฝดสาวที่หน้าเหมือนกันเป๊ะๆเลย คนผมสีดำคือแฝดพี่ค่ะ ชื่อยูมิเร เธอฉลาดเรียนเก่งจนได้เข้าทำงานในบริษัทเอกชนในโซล เธอเป็นความหวังแล้วก็แบกรับความกดดันทุกอย่างของคนในครอบครัวไว้ค่ะ ส่วนแฝดน้องยูมิจี เธอทำผมสีบลอนด์ทองค่ะ เธอเป็นคนน่ารักสดใส ถึงแม้เธอจะเรียนไม่เก่ง แต่เธอมีดีที่เป็นคนแข็งแรง เคยเป็นอดีตนักวิ่งอนาคตไกลค่ะ แต่ดันเกิดเหตุการณ์บางอย่างทำให้เธอไม่ได้เล่นกีฬาต่อ อยู่มาวันหนึ่งเกิดเหตุการณ์บางอย่างค่ะทำให้แฝดคู่นี้ต้องสลับตัวกัน พร้อมๆกับที่ทนายหนุ่มหล่อเข้ามาพัวพันกับชีวิตของพวกเธอพอดี และเรื่องราวจะวุ่นวายขนาดไหนรอดูได้เลยค่ะ เรื่องนี้พัคโบยองจะมารับบทเป็นฝาแฝดครั้งแรกนะคะ ที่นิสัยต่างกันมาก แล้วก็มีซีนที่ต้องเจอกันต้องคุยกันบ่อยมากเลย พูดเลยว่าออนนี่ทรงงานหนักมากค่ะ และฉากที่แฝดจะต้องเจอกันนะคะออนนี่ต้องถ่ายทุกฉากสองรอบหมดเลยอ่ะ แล้วก็ต้องเล่นเป็นสองคนที่บุคลิกต่างกันเลยนะคะ ติ่งรอดูแน่นอนเลยค่ะ เรื่องนี้เพราะว่ารักออนนี่มานานมาก แถมบทโรแมนติกคอมเมดี้อ่ะเข้าทางเธอสุดๆเลยนะคะ ถ้าใครเป็นแฟนคลับเธอน่าจะเคยดูมาตั้งแต่เรื่อง Oh My God เนาะ ก็จะรู้ว่าเธอเป็นคนที่เปลี่ยนคาแรคเตอร์เก่งมากเลยอ่ะ เรื่องนู้นก็คือต้องสลับคาแรคเตอร์จากคนปกตินิ่งๆ กับคนที่โดนผีสิงแล้วอารมณ์ดีเกิน เรื่องนี้ก็น่าจะมีมุมแบบตล ลกนะคะ แล้วก็เล่าชีวิตความลำบากในการใช้ชีวิตในโซลนะคะ แล้วก็แบกรับความกดดันของคนในครอบครัวไว้ และที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือมีจินยองก็อตเซเว่นมาเป็นพระเอกจ้า ในเรื่องเขาจะรับบทเป็นทนายเนิร์ดๆหน่อยนะคะ ที่ค่อนข้างจะ introvert ค่อนข้างจะเก็บตัวพูดน้อยค่ะ แต่เขาเองขยันทำงานหนักมากนะ เป็นสองเท่าของคนอื่นเสมอเลยค่ะ เพื่อหวังว่าเขาเองอ่ะจะได้รับการยอมรับในที่ทำงาน ถึงแม้ว่าพล็อตแบบนี้เราอาจจะเคยดูมาบ้างนะคะ จนอาจจะเดาทิศทางได้นะ ว่าเดี๋ยวฝาแฝดจะต้องมีวีรกรรมอะไรแปลกๆ แต่ด้วย line up ค่ะทำให้ติ่งแอบคาดหวังเรื่องนี้เหมือนกันนะ สุดท้ายพระเอกของเราจะรักแฝดคนไหนก็ต้องรอดูไปด้วยกันค่ะ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้ซับไทยทาง Netflix ต่อมากับซีรีส์โรแมนติกสดใสวัยมหาลัยที่สร้างแรงบันดาลใจในการตามหาความฝันค่ะ เมื่อไอดอลหนุ่มหล่อสุดฮอตอยากมีชีวิตแบบเด็กมหาลัยกับเขาบ้าง แต่เขาก็ไม่อยากทิ้งดนตรีไป เขาเลยเข้ามหาลัยแล้วรวมทีมเพื่อนในมหาลัย ฟอร์มวงดนตรีใหม่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ได้ฮายูจุนมาคู่กับพักจีฮูกับเรื่อง Spring of Youth
너랑 같이 오랫동안 밴드 하고 싶어.
เล่าเรื่องราวของไอดอลหนุ่มหล่อคนหนึ่งที่อยากจะมีชีวิตในรั้วมหาลัยกับเขาบ้าง แต่เขาก็ยังมี passion ด้านดนตรีอยู่ค่ะ อยากจะเล่นดนตรีควบคู่กับการเรียนไปด้วย อยู่มาวันหนึ่งเขาได้บังเอิญเจอกับคิมบอม หญิงสาวที่มีพรสวรรค์ด้านการแต่งเพลง เธอเล่นเปียโนและคีย์บอร์ดเก่งมากจนเขาอึ้งไปเลย เขาจึงพยายามตามตื้อเธอ ขอให้เธอมาฟอร์มวงดนตรีในมหาลัยด้วยกัน ในระหว่างนั้นเอง พวกเขาก็ได้เจอกับนักศึกษาแพทย์หนุ่มหล่อ taste ดีที่มีความหลงใหลในเสียงดนตรีเช่นเดียวกัน พวกเขาจึงตัดสินใจฟอร์มทีมวงดนตรีในมหาวิทยาลัย และเข้าร่วมการแข่งขันประกวดวงดนตรีไปด้วยกัน เรื่องนี้หลายคนอาจจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตาพระเอกเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าเขากำลังจะเดบิวต์เป็นนักร้องนะคะ แต่มีงานแสดงเข้ามาก่อนอะเดบิวต์แรกเขาก็เลยเป็นบทพระเอกเลย เออปังมาก ส่วนอีซึงยอบโอปป้าของเรานะคะ จากวง N-Flying เพื่อนซอนแจจำได้ไหมที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันนะคะ เรื่องนี้เขามารับบทเป็นพระรองค่ะทุกคน เอาจริงติ่งเสียดายมากเลยแบบอยากให้พี่เขาเป็นพระเอกสักทีนึงอะส่วนนางเอกพักจีฮูก็เป็นน้องนักเรียนจากเรื่อง All of Us Are Dead มัธยมซอมบี้ค่ะ ว่าแต่เรื่องนู้นเมื่อไหร่จะ on สักทีก็ไม่รู้นะคะ กลับมาที่เรื่องนี้ค่ะ Spring of Youth ได้ปล่อย teaser แนว เอ็ม วี ออกมานะคะ ก็คือค่อนข้างแปลก ปกติอะเวลาเขาปล่อย teaser มักจะมีเรื่องย่อหรือว่าคำพูดของนักแสดงที่พอจะให้เราเดาทิศทางเรื่องได้นะคะ แต่ว่าเรื่องเนี้ยเขาปล่อย teaser มาแบบ เอ็ม วี เออ ปล่อยเพลงประกอบซีรีส์มาก่อนค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเออ ปล่อยเพลงประกอบซีรีส์มาไวมากก่อนที่ซีรีส์จะ on อีก แล้วติ่งว่า โอ เอส ที เพลงแรกที่เขาปล่อยออกมา มันเพราะอยู่นะคะทุกคน ด้วยความที่เป็นซีรีส์เกี่ยวกับวงดนตรีอะติ่งว่าคงจะปล่อยเพลงประกอบซีรีส์มาเต็มครบทุก อี พี แน่นอนเลย ติ่งเดาเอาเองนะคะว่าพล็อตเรื่องคงจะมีกลิ่นอายแบบ You're Beautiful ค่ะ หล่อน่ารักกับซูเปอร์สตาร์หน้า love จำได้ไหม สมัยแบบนานมากแล้วนะคะที่น้องผักเล่นเป็นนักร้องอ่ะแล้วก็มีนักร้องจริงๆอีกหลายคนมาเล่นด้วยอ่ะจำได้ว่าเรื่องนั้นนะหลายคนกรี๊ดหนักมากเรื่องนี้ติ่งว่าก็น่าจะเป็นแบบกลิ่นอายคล้ายๆเรื่องนั้นนะคะใครทันเรื่องนู้นก็คือเรายุคเดียวกันนะไม่เด็กแล้วนะและรักสามเศร้าวงเดียวกันมาแน่นอนค่ะทางเราเตรียมแท็กทีมพระรองไว้แล้วนะคะทุกคนคือเตรียมเชียร์พระรองตั้งแต่วันนี้เลยอ๋อและที่เซอร์ไพรส์อีกอย่างหนึ่งก็คือมีโรอุน เอส เอฟ ไนน์ นะคะแล้วก็มีจองแฮอินโอป้ามารับเชิญด้วยนะคะโรอุนจะมารับเชิญเป็นบทไหนอ่ะไม่แน่ใจค่ะแต่ที่แน่ๆก็คือจองแฮอินของเรามารับบทเป็นคุณหมอใส่ชุดกาวแล้วหนึ่งอาจจะเป็นญาติกับอีซึงยอบในเรื่องอ่ะเออเพราะว่าเขาเป็นนักศึกษาแพทย์ด้วยยังไงก็รอดูได้เลยนะคะหกพฤษภาคมซับไทยทาง Netflix สัปดาห์แรกนะคะจะออกอากาศสองตอนสัปดาห์ต่อไปออกพุธละหนึ่งตอนค่ะต่อมากับซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่เล่าเรื่องการทำอาหารแบบจริงๆจังๆเลยค่ะดูแล้วเตรียมหิวกันได้เลยนะเมื่อเศรษฐีหนุ่มทายาทบริษัทอาหารระดับท็อปของประเทศอยากจะขโมยสูตรลับของเชฟสาว fine dining ในต่างจังหวัดเขาจึงตีเนียนมาเป็นลูกน้องเธอและหวังว่าจะขโมยทั้งสูตรลับและตัวเธอไปทำอาหารในบริษัทที่เขากำลังจะได้สืบทอดได้คังฮาหนึ่งมาคู่กับโกมินชีกับเรื่อง Tastefully Yours ปรุงรสให้เธอรัก
형, 코에 뭐가 든 거야?
เล่าเรื่องราวของเศรษฐีหนุ่มทายาทบริษัทอาหารระดับท็อปของประเทศเกาหลีใต้ เขามีฉายาว่านักล่าสูตรอาหาร โดยเขาจะตระเวนชิมอาหารไปเรื่อยๆ เพื่อตามหาเชฟฝีมือดีๆ แล้วควบมาอยู่ในเครือธุรกิจอาหารของเขาเพื่อสืบทอดธุรกิจค่ะ โดยเขาเองไม่สนใจเรื่องวิธีการทำอาหาร และไม่เคยสนใจที่มาที่ไปของวัตถุดิบมาก่อนเลย อยู่มาวันหนึ่งเขาได้บังเอิญชิมอาหารของเชฟเมย์ เชฟสาว fine dining สุดอินดี้ในต่างจังหวัดที่เธอเปิดร้านอาหารด้วย passion มองว่าการทำอาหารเป็นงานศิลปะโดยเธอคิดค้นสูตรอาหารเอง ตามหาวัตถุดิบเอง และจัดจานตามสไตล์ของตัวเอง เพื่อจะได้เป็นเชฟที่อิสระตามความฝัน เขายอมรับในความเก่งของเธอค่ะ จนอยากจะควบรวมกิจการ แต่เธอไม่ยอมนะ แถมเธอยังมีข้อแม้ว่าถ้าสนใจจะควบรวมกิจการหรือทำงานเนี่ย ให้ลองมาเป็นลูกน้องของเธอดูก่อนค่ะ แล้วเธอค่อยพิจารณา เขาชอบอาหารของเธอมากนะคะ จนยอมมาเป็นลูกมือของเธอจริงๆอ่ะ ตอนแรกเขาคิดแค่ว่าอยู่แค่เดือนเดียวพอ แค่ขโมยสูตรอาหารและดึงตัวเธอมาเป็นพนักงานในบริษัทของตัวเองเท่านั้นก็พอ แต่พอได้ทำงานร่วมกันไปเรื่อยๆ เขาดันตกหลุมรักเธอเขาอย่างจังเลยค่ะ เรื่องนี้โกมินชีมารับบทเป็นเชฟค่ะ ได้ฉายาว่าเป็นเชฟที่นิสัยก็เผ็ดฝีมือก็จัดว่าเด็ดซะด้วย คาดหวังเลยนะคะ แล้วก็เตรียมท้องได้เลยค่ะทุกคน เพราะว่าดูเรื่องนี้ติ่งว่าหิวแน่นอน คือแค่เห็น teaser นางเอกทำอาหารเยอะมากแล้วตกแต่งสวยสุดๆ แค่ดูตัวอย่างทางเราก็หิวข้าวแล้วนะคะ คิดเลยว่าตอนดูซีรีส์เรื่องนี้ถ้า on ตอนดึกจริงจะต้องเตรียมขนมมานั่งกินระหว่างดูแน่นอนเลยค่ะ บวกกับได้คังฮานึนนะ ที่กะว่าจะมาขายขำเต็มที่เลยค่ะทุกคน เป็นลูกเศรษฐีแบบใดอย่าทิ้งการทิ้งงานมาเป็นลูกน้องนางเอกนะคะ เอาจริงเตรียมคาดหวังความสนุกเลยนะ รอดูความโรแมนติกคอมเมดี้แบบหิวๆได้เลย สิบสอง พฤษภาคมนี้ซับไทยทาง Netflix ต่อมากับซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่นางเอกเป็นนัก drink ตัวยง ส่วนพระเอกเป็นหมอ เขาเลยสั่งให้นางเอกเลิกดื่มอย่างจริงจังเลยค่ะ เมื่อสาวคอแข็งที่เป็นนักดื่มตัวยงที่ drink หลังเลิกงานเป็นประจำ วันหนึ่งได้เจอกับรักแรกอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเขาเป็นหมอหล่อสุภาพ แต่ดันสั่งห้ามไม่ให้เธอ drink อีกเลย ได้เชซูยองมาคู่กับกงมยองกับเรื่อง Second Shot at Love เลิก drink เพราะปิ๊งรัก เล่าเรื่องราวของอันกึมจู หญิงสาวที่เป็นนักซ่อมรถที่เธอแบ่งแยกระหว่างเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวได้ดีเลย ในส่วนของเรื่องงานนะคะ เธอเป็นนักซ่อมรถที่เทพมากเลย ขนาดมีประแจอันเดียวเธอก็สามารถซ่อมรถได้ และพอหลังเลิกงานเธอเป็นนักดื่มขาประจำค่ะ ที่มีเพื่อนเยอะแล้วก็เข้าสังคมเก่งสุดๆ ถึงแม้ว่าเธอจะเมาแค่ไหน เธอก็สามารถตื่นไปทำงานได้ปกติดีทุกวันเลย อยู่มาวันหนึ่งเธอได้เจอกับรักแรกอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเขาเป็นหมอที่สุภาพมากนะคะ เขาเองย้ายมาจากโซลแล้วก็มาอยู่แถวบ้านเธอ หลังจากเขาได้เจอเธอในสภาพที่เธอเมาทุ่มตัว เขาจึงสั่งห้ามไม่ให้เธอดื่มอีกเลย และมีเหตุการณ์บางอย่างทำให้เธอต้องตัดสินใจเลิกดื่มแบบจริงๆจังๆเลยค่ะ เรื่องนี้ on air ที่เกาหลีวันที่ สิบสอง พฤษภาคมนะคะ ซับไทยดูได้ที่วิวแล้วก็ TrueVisions Now ค่ะ แต่ที่ TrueVisions Now อ่ะจะดูซับไทยได้ในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนะ ปิดท้ายด้วยวาไรตี้รวมพลคนฉลาดระดับเทพในทุกวงการมาเล่นเกมด้วยกัน เกมนี้จะต้องใช้การระดมสมองหนักมากกับรายการ The Devil's Plan Death Game ห้องมรณะ ซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่สองแล้วนะ ใครที่ยังไม่เคยดูซีซั่นแรกติ่งแนะนำให้กลับไปดูซีซั่นแรกก่อนค่ะ สนุกมากเลย คือดูแล้วรู้สึกแบบเออเนี่ยเขาเอาคนฉลาดมาเล่นเกมแล้วแต่ละเกมอ่ะมันเป็นเกมที่ยากด้วยนะคะแล้วก็ต้องใช้มันสมองใช้ความละเอียดรอบคอบของแต่ละคนในการแบบระดมสมองในการเล่นเกมด้วยกันอ่ะซึ่งมันสนุกมากเลยเพราะว่าเขาจะค่อยๆคัดคนออกค่ะแบบคนนี้ทำพลาดก็ไปติดคุกแล้วก็ยิ่งพลาดเยอะก็จะยิ่งต้องโดนออกจากรายการไวแล้วก็เหลือแค่เพียงคนเดียวที่เป็นคนชนะแล้วก็ได้รับเงินรางวัลนะคะพูดเลยว่าซีซั่นแรกสนุกมากติ่งชอบมากแล้วมันแบบมีจังหวะแบบพลิกล็อกแบบเออน่าสนใจซีซั่นนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันค่ะเพราะว่าเขาจะรวมตัวคนฉลาดระดับท็อปของเกาหลีมาเล่นเกมด้วยกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งมีทุกวงการเลยนะแล้วเกมในซีซั่นนี้ค่ะมันมีทั้งเกมที่วัดทั้งความสามัคคีมีทั้งพันธมิตรแท้และพันธมิตรเทียมเออแล้วก็วัดใจด้านมืดในใจคนเลยนะคะว่าสุดท้ายอ่ะเราจะเห็นแก่ตัวหรือเปล่าหรือเราจะเห็นแก่ส่วนรวมแล้วก็เล่นเกมชนะไปด้วยกันหรือเราจะชนะแค่คนเดียวได้ชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ที่เป็นผู้ชนะแค่คนเดียวเออมันเป็นเกมที่สนุกดีนะคะคนที่ได้คะแนนน้อยในแต่ละรอบอ่ะก็ต้องไปนอนคุกค่ะซึ่งคุกในซีซั่นแรกอ่ะก็น่าสงสารตรงที่แบบอาหารการกินไม่ดีที่นอนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ในซีซั่นเนี้ยดูโหดกว่าเดิมนะคะเพราะว่านอกจากจะแบบว่า อยู่ในที่ลำบากแล้วจะอายด้วยค่ะทุกคน แล้วก็จะมีการแข่งขันกันเองในคุกอีก ซึ่งติ่งว่าเออมันยกระดับความน่าตื่นเต้นขึ้นนะคะ แล้วคนที่แพ้แต่ละรอบอ่ะก็จะโดนคัดออกไปทีละคนทีละคน แล้วคนที่อยู่รอดเพียงคนเดียวคนสุดท้ายนะคะ ก็จะได้รับเงินรางวัลทั้งหมดแต่เพียงผู้เดียวค่ะ ซึ่งซีซั่นนี้นะคะมีคนดังมาเล่นเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นคนที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาอย่างคิวยอนนะคะซูเปอร์จูเนียร์เนี่ยเขาก็มาเล่นด้วย ติ่งเองก็ไม่ค่อยรู้จักคนอื่นนะคะ ก็เลยปักเมนเชียร์พี่คิวยอนค่ะ อยากให้พี่เขาชนะเหมือนกันนะคะ ให้เขารู้ไปว่าเออไอดอลนี่ก็มีมันสมองแบบสุดยอดเหมือนกันนะ ใครที่ไม่เคยดูวาไรตี้นี้นะคะ ลองเปิดใจดูติ่งว่าสนุกแน่นอน มีการหักหลังกันเก่ง หักหลังกันยันเกมสุดท้ายเลย และนี่ก็เป็นทั้งหมดของพรีวิวซีรีส์ประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ น่าดูหลายเรื่องมากเลยอะที่ติ่งรอคอยสุดๆก็มี Dear Hongrang นะคะ แล้วก็ Good Boy ของพักโบกอม พักโบกอมเนี่ยคาดหวังมากเลยว่าเอ้ยมันจะต้องสนุกแล้ว love line น่าจะน่ารักแน่ๆเลย ส่วนวาไรตี้ก็แน่นอนค่ะ The Devil Plan ติ่งรอคอยมาตั้งแต่ซีซั่นแรกพอเขาจะมีซีซั่นสองก็รอดูแน่นอนเลย เพื่อนๆรอดูเรื่องไหนบ้างก็อย่าลืมมาคอมเมนต์เม้าท์มอยกับติ่งใต้คลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ เดือนนี้ไม่มีซีรีส์จีนค่ะทุกคนเพราะว่าเขาประกาศแต่รายชื่อซีรีส์จีนออกมามี teaser ออกมาแต่ยังไม่ confirm มันออกอากาศทำให้ติ่งพรีวิวซีรีส์ยากมากเลย เพราะฉะนั้นสาวกซีรีส์จีนก็อย่าเพิ่งน้อยใจนะคะ เดี๋ยวถ้าติ่งมีข้อมูลแบบว่าเรื่องนู้นจะ on แน่ๆในเดือนไหนเดี๋ยวติ่งจะรีบมาบอกเพื่อนๆแน่นอนเลยค่ะ และคลิปนี้ไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย